จุดกลับตัวรัวออเดอร์ EP 2 ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่แพงมากๆนะครับ เพราะว่าสามารถทำกำไรได้มากกว่า 3 เท่าเลยทีเดียว และก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และแน่นอนว่าคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรดีๆ เพื่อพิชิตกำไรในตลาด Forex และทองคำถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยใช้เทคนิคที่วุ่นวายและซับซ้อนแล้วยังไม่ได้กำไร และกำลังมองหาเทคนิคที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพ รับรองว่าคลิปนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ และต้องบอกว่าระบบนี้อาจจะมีการ run trend ที่ใช้ระยะเวลานานนะครับ ถ้าคุณใช้โบรกเกอร์ที่เสียค่า swap ก็จะทำให้คุณเสียเปรียบในการทำกำไร สายเทรดทองต้องห้ามพลาดโบรกเกอร์ IUX เทรดทองคำ spread เพียง 6 จุดในบัญชีรอ รับฟรีทันทีโบนัส 30 เหรียญเพียงสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ มีเลเวลเลทให้ใช้สูงถึง 1 ต่อ 3,000 เริ่มเทรดขั้นต่ำเพียงแค่ 10 เหรียญ ฝากถอนไวทันใจนักลงทุน run กำไรแบบได้เปรียบด้วยบัญชีฟรี swap ตอบโจทย์ด้านความปลอดภัยด้วยใบอนุญาต FSCA และ MISA สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้า dashboard มีแชท support ไทยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง spread ต่ำทำกำไรได้เปรียบกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX คลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในเรื่องของการลงทุน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน และบริหารจัดการเงินให้ดี ลงทุนอย่างมีสติ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ แน่นอนว่าคุณจะรับทรัพย์และจับกำไรได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณมีวินัย และเข้าใจตลาดนี้ว่าไม่สามารถรวยได้เพียงข้ามวัน มันอาจจะดับฝันหลายคนที่เพิ่งเข้ามาในตลาดนี้นะครับ แต่มันคือความจริง และมักจะมีคำถามนะครับว่าระบบแต่ละระบบเอาไปเทรดคู่อื่นได้ไหมหรือเทรด time frame อื่นได้ไหมก็ต้องบอกว่าระบบที่ผมทำขึ้นมานะครับ backtest เก็บข้อมูลใน time frame ไหน ก็แนะนำให้ใช้ใน time frame นั้นนะครับ อย่าไปเปลี่ยน time frame หรือเปลี่ยนคู่เงินนะครับ ระบบของกราฟอะไรก็ขอให้เป็นกราฟนั้นไปเลยนะครับ time frame ไหนก็ time frame นั้นไปเลย ซึ่งในช่องก็ทำระบบไว้อย่างครอบคลุมแล้วนะครับ เลือกดูได้เลย เรามาเริ่มดูจากจุดนี้กันเลยนะครับ เห็นว่ากราฟบริเวณนี้นะครับมีการดันราคาขึ้นไปแล้วก็ปิดแท่งเทียนด้วย volume ที่ใหญ่มากนะครับ แต่กลับมีการปิด price action ลงมานะครับ จะสังเกตที่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับไม่มีเนื้อเทียนเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขแรกนะครับที่ทำให้เราได้โซนราคา เราจะใช้กรอบสี่เหลี่ยมนะครับตีบริเวณหางของ price action เพื่อรอจุดกลับตัว เราจะได้กรอบราคาที่กราฟจะมีโอกาสเคลื่อนที่กลับมา แล้วก็retest ตรงกรอบบริเวณโซนนี้ เมื่อเข้ามา test ปิด price action บริเวณนี้นะครับเราสามารถ take action sell ได้เลยนะครับ sell ตรงจุดนี้ SL ที่ PA ก็ได้นะครับ หรือใครกลัวว่ามันใกล้ไปก็ SL ที่ด้านบนได้นะครับ แต่ระยะ TP เนี่ยก็ต้องเลือกเก็บว่าเราทนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ และสำหรับจุด SL ในคลิปนี้นะครับ หรือจุดวาง stop loss สำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำให้วางจุด high ของ price action แล้วก็ low ของ price action แล้วกันนะครับ และในส่วนของระยะกำไรนะครับ ก็สามารถเก็บได้มากกว่า TP 3 เท่า หรือใครจะเก็บเริ่มต้นที่ TP 3 เท่าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จุดนี้ก็ทำกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้กราฟเคลื่อนที่ไปนะครับ กราฟเคลื่อนที่มานะครับ ปิด price action ด้านซ้ายและด้านขวาไม่มีเนื้อเทียนเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็ตีแบบนี้นะครับ ตีตรงไส้กับไส้นะครับ ปึ๊บขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่ามีแท่งมาสัมผัสนะครับบริเวณกรอบจุดนี้นะครับเป็นกรอบที่เราจะเฝ้าระวัง price action นั่นเอง หลายท่านนะครับรีบเข้ามากจนเกินไปเมื่อ test กรอบ take action เลยนะครับเพราะว่ากลัวพลาดโอกาสในจุดเข้านะครับทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยโดน SL ไปนะครับเพราะว่ากราฟยังไม่ confirm price action เพื่อไปต่อนะครับแต่ถ้าคุณสามารถทนรอได้อีกหนึ่งแท่งปิดเป็นแท่งเขียวก็เปิด buy นะครับ SL ที่ low นะครับของ PA นั่นเองนะครับเก็บ TP 3 เท่านะครับกราฟก็วิ่งขึ้นไป TP 3 เท่านะครับเมื่อวิ่งขึ้นไป TP 3 เท่า เราจะเห็นว่า PA บริเวณนี้ไม่มีเนื้อเทียนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราก็ตีคุมเนื้อและไส้ของ PA ชุดนี้นะครับ แบบนี้นะครับ กราฟเนี่ยขึ้นมานะครับ มา test ปิด price action นะครับ เราก็แค่ sell นะครับ เก็บ TP 3 เท่า กราฟก็วิ่งลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี price action นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แดงและเขียวคู่นี้นะครับ แล้วก็ตีแบบนี้ไว้ ก็จะได้โซนของเรานั่นเองครับ ที่รอกราฟลงมานะครับ กราฟลงมา test นะครับ จะเห็นว่าแท่งแบบนี้ไม่น่าเทรดเลยนะครับ เป็นแท่งที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่สามารถเก็บสั้นได้นะครับ เก็บ TP 1 เท่าก็ยังไหวอยู่นะครับ ตรงจุดนี้ ด้วยความที่volume buy ของเขาค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนที่เขาปิดแท่งเทียนเนี่ย นั่นก็แสดงว่าอาจจะเป็น volume ของข่าวนั่นเอง รอแท่ง PA ที่เล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ ชัวร์กว่านะครับ buy ตรงจุดนี้นะครับ SL ที่ low ของ PA นะครับ เก็บ TP 3 เท่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กราฟดันราคาขึ้นมานะครับ จุดนี้เขาสร้าง PA บริเวณนี้ไว้นะครับ เราก็ตีนะครับ แท่งนี้ใหญ่ไป เราจับแค่แท่งเขียวนะครับ กราฟก็วิ่งมาไม่ถึงนะครับ เราก็ต้องปล่อยไปนะครับ ตรงจุดนี้ หลังจากนั้นเขาก็ลงมานะครับ สร้าง PA บริเวณนี้นะครับ เราก็ตีกรอบตรงจุดนี้ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเขามีการสร้าง PA ตรงจุดนี้นะครับเราก็ buy นะครับ ถ้า SL ต่ำไปก็ SL ที่กรอบด้านล่างนะครับ เห็นว่าจุดนี้วิ่งมาถึง TP 2 เท่านะครับ แต่เรารอปิดที่ TP 3 เท่าก็ได้นะครับ รอดูว่าจะถึงไหม จะเห็นว่าเขาขึ้นไปถึง TP 3 เท่าได้นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย จะเห็นว่าตรงกรอบของเรามีการสร้าง PA ใหม่นะครับ ปิดแดงแล้วก็ปิดเขียวขึ้นไปนะครับ จุดนี้เราก็ take action buy นะครับ SL ที่ low เก็บ TP 3 เท่านะครับ กราฟก็วิ่งขึ้นไปได้ไกลเลยทีเดียว คลิปนี้กลยุทธ์นี้เทคนิคนี้การเทรดแบบนี้ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนใช่ไหมครับ เทรดใน time frame เดียว อาจจะไม่ได้มีชื่อเรียกเท่ๆ ที่เข้าใจยากและจดจำยาก และไม่ได้เทรดบ่อย ไม่ได้เทรดในทุกเวลา ไม่จำเป็นต้องแก้ไม้ถ้าคุณมี SL และคุณจะได้ไม่ต้องเครียดกับการเทรด คุณจะมีเวลามากขึ้น มีความสุขมากขึ้น รวมไปถึงมีกำไรมากขึ้น และถ้าคุณเทรดมีกำไรแล้วสามารถสนับสนุนช่อง KC Forex ได้ด้วยการสมัครเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆให้กับผม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับใครที่ยังไม่มีระบบเทรดเป็นของตัวเอง ไม่ได้ทำแผนเทรดรายวัน หรือต้องการระบบเทรดพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่องนะครับ แนะนำให้มาเป็นสมาชิกใน YouTube นะครับ ผมจะมีแผนเทรดรายวัน แจ้งโซนจุดเข้าทำกำไรด้วยเทคนิคที่เข้าใจง่าย ซึ่งโซนจุดเข้าจะแจ้งไว้ในคลิปและอัปเดตในทุกวันนะครับ แค่ทำตามแผนเทรดก็กำไรแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากสนับสนุนช่อง หรือต้องการเข้าใจตลาดนี้มากยิ่งขึ้น ก็เรียนเชิญนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรดถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ KC Forex Trading สวัสดีครับ